สวัสดีกลับมาการ cast เกมเกม Counter Strike Source นะครับในด่าน De_Dust สอง นะครับเดี๋ยว เสียงแม่งดังแล้ววะไอ้เหี้ยนะเดี๋ยวผมเช็คเสียงก่อนอ่าโอเคเช็คเสียงเสร็จแล้วนะครับ มาเล่นกันนะครับโหมดนี้เป็นเป็นโหมดนั่นนะครับเอากลุ่มนี้ครับโจร มาเป็นโหมด deathmatch นะครับ มากูเลือกปืนกันเลย นะวันนี้จะมา kill คนกัน มาเดี๋ยวโชว์ step เย็ดเด้เพื่อนมันแย่ง kill ไอ้สัส มาเป็นโหมด deathmatch ครับเกมนี้เอ้ยด่านนี้เอ้ยแมปโหมดนี้เออเออถูกแล้วไอ้สัตว์ กูงงครับเนี่ย เฮ้ยอะไรอะไร headshot headshot ไอ้เหี้ยแม่งไม่ headshot ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งปาระเบิดขึ้นมาแล้วชิบหายแล้วน่ากูว่าแล้วสัตว์ แม่งปาระเบิดครับไอ้สลัด สลัดผัก เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพวกอ่าได้ครับหนึ่งตัว มานี่ใครยิงวะไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห ไปแกะแดกมึงตูมตูมมันโกคันครับแดกหนึ่งตัวครับ ไอ้เหี้ยนี่เกียร์นะโดนมึงโดนมึงโดนโดนเออ frame rate นี่ก็ตกใช้ได้ครับ ไม่มีคนดักนี่ครับระวัง นับดักจริงนะครับไอ้เหี้ยครับโดนแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมึง อู้ <laughs> ไอ้สัตว์ฮา เดี๋ยวเดี๋ยว มาครับเกมนี้ซื้อจาก Steam นะครับผมซื้อตอน Garry's Mod ด้วยเฮียยิงเฮียอะไร อู้ ไอ้จอดไอ้จอดไอ้จอดเออ แม่ มันหน้า มามามา ตอบเดี๋ยวไม้มั่งโอเคไม้ใกล้ๆปากครับ มาครับเสียงเกมแม่งดังชิบหายโอ้โหโอ้ โอ้โหแม่ง headshot สองตัวเลย มันโหดจริงครับเกมนี้เอ้ยโหดจริงครับคนเมื่อกี้ มามา มาไฟชงไฟฉายพร้อม โดนหลอยแล้ว คนเมื่อกี้ที่เรายิงมันโดนหลองแล้วโดนหลอยเฮียชอบมันกูชอบพูดแบบติดอ่างไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทำไมมาตรงนี้แม่งมีบูวันละห่ำเลยเดี๋ยวเดี๋ยว ระเบิดแล้ว Fire in the hole ไปแล้วระเบิดโอ้โหแม่งระเบิดกลางอากาศ เฮ้ยมึงอย่าบูไอ้สัตว์มึงโดนหรอกนั่นไงครับกูว่าไอ้เหี้ย what the fuck ไอ้เหี้ยเยอะชิบหายสัตว์ส้นตีนทีวีเดี๋ยวนะเอาสัตว์แล้วกูเกี่ยวแล้วส้นตีนทีวีเนี่ยเดี๋ยวนะคนเยอะครับ อือหืออือหือเออ โดนหลอยแล้วสัตว์ อือหือ เน็ตเด้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับส้นตีนมากเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า ใครไม่ยิงกู นั่นครับเห็นแล้วเมื่อกี้นั่นก็กลัวครับอือหืออือหือเออ โหดูครับเราตายไปห้าครั้งนะครับคิวได้สี่ตัว ไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งยิงแม่นเอ้ยไอ้เหี้ยชายโอ้โหแม่งแย่งคิวเพื่อนเรา พี่คิวแม่งเอ้ยไม่ใช่คนละคนกัน เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นน้าก่อนครับ นำเพื่อนนำเพื่อนอะไรวะ อู้ ใครเนี่ยบูบูบูมั่งบูตายมึงตายมึงตายมึงอือหือเรียบร้อยครับ headshot กันไปนานา แม่งยิงกันเหี้ย ยิงกันป่าลาบครับ เออ จนได้กู มาตกลงวันนี้กูจะมาแจกคิวหรือว่าเอ้ยไอ้เหี้ย sniper เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง เราผมเซียนปืนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับโอ้โหระเบิด โอ้ยเออเออเอาเฮียดูอ่าฮะได้ครับเฮ้อ เฮ้อเพื่อนเราแม่งหลอยครับ มาตอนนี้สถานการณ์เงียบขันครับตอนนี้ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เราไปตรงจุด A ดีกว่า เฮ้ยนั่นไงเออจนได้กู จนได้ครับเดินเอ้ยใครวะ อุ้ยระเบิด อือหือเยอะไอ้เหี้ย แล้วกูก็คิวได้ห้าตัวเองแม่งไอ้เหี้ยเจอครับ เพื่อนเปลี่ยนปืนแล้วสัตว์เฮ้ยใจเย็นเนี่ย โอ้โหกูยืนขึ้นเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยว หาปืนก่อนโอเคปืนนี้ดีกว่า มาปืนนี้ครับในตำนานตำนานคนเก๊ อ่าฮ่าได้หนึ่งตัวแล้วทราบเจ๋งว่ามึงแง่มึงโอ้โหเดี๋ยว มามามา อุ้ย แม่งเกรียน ข้างบนแม่งพวกเยอะครับระวังนะครับเป็นโหมดเดธแมทนะครับพูดตอนต้นแล้วนะครับ แต่กูพูดซ้ำอีก ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน แม่งยิงกัน แม่งใช้ปืนเดียวกับกูเมื่อกี้เลยส้นตีนมาก แม่งยิงระเบิดโอ้โห ไอหาลาบ go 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 เฮียเลย แม่งระบงเอ้ย ระเบิดระเบิดระเบิดโดนแล้วกู อันนี้เปิดมึง เพื่อนแม่งแย่งอะ ยังไงดีครับจัดนะครับ มาจะหมัดจะมวย จะปืนจะมีดเอ้ย อือหือโอ้โห sniper ไม่น่าครับ แม่งไม่น่าตาย sniper มันเยอะว่ะ เฮ้ยใจเย็นเออ อือหือ เฮ้ย อ่าฮะ headshot ครับเดี๋ยว แม่งเยอะไอ้เหี้ยเดี๋ยว คิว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 พี่คิวพี่คิวอุ้ยโอ้โห อุ้ย อุ้ย ลองตุ๊ดเลยกูสัตว์แต๋วแตก อืม ตุ๊ดนี่แตกกระเจิงครับเออกูว่าแล้วโดนมึงโดน เรียบร้อย ระเบิดระเบิดไอ้เหี้ยใจเย็นไอ้หนูใจเย็นไอ้หนูใจเย็นใจเย็น แม่งจะมาตรงนี้ครับระวังนั่นครับกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว แม่งต้องมา แม่งไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งบ้วนเดี๋ยวระเบิดระเบิดระเบิดตามระเบิดตาม ปืนไประเบิดระเบิดตามแม่งเอ้ย headshot เหี้ยอารมณ์เริ่มขึ้นแล้วสัตว์ ลงไม่ได้นะอ่าฮะ มันครับการเล่นเกมการผ่อนคลายครับจำไว้ นะ นะโอ้คน cast เกมนี่ปากกูจะฉีกครับโอ้โหใครน่ะ อือหืออือหือไอ้เหี้ยใครลอยกูใครลอยเออแม่ง headshot กูไม่ใช่แล้ว แม่งโหสาดมั่วเลย สาดมั่วสัตว์มันคิดมึงสาดน้ำเหรอเฮ้ยเดี๋ยวจะไม่ไม่โอเคไม่ยังอยู่ครับ เปิดไมค์มานะเปิดไมค์ครับเปิดไมค์อยู่แล้วนะครับมา ไมค์ครอมเอ้ยใครยิงวะเฮียใครแม่งเกรียนยิงไอ้สัตว์ อู้อุ้ยอู้ปุ๊ปุ๊โอ้โหมึง แดกนี่มา เกินเออกูว่าแล้วมึงต้องยิงกู นะครับ อืมแล้วกูแพมแพมมากเลย อือมึงใช้มีดมีดโดนหลอย มีดโดนหลอยครับแม่งเอ้ย
เฮ้ยมึงเต็มตัวตายเลย เมื่อกี้ไอ้วะไอ้วะไอ้วะไอ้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 โอ้ยตายเลยอะ ตายเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหายก่อน เฮียใครไปแล้วเฮ้อ เอาอะไรไปกินอ่ะไพเซอร์ เฮียว่า แม่งบูครับบูแล้ว ใครตาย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 อือหือโง่ตกใจ พวกกูนี่หว่า นะครับโง่ตกใจโอ้โหแม่งเยอะพี่ตรงนี้ระเบิดก็ไม่มีด้วยระเบิดเออ โดนหลอยอะไรมึงอะไรมึง อะไรสัตว์ใหญ่กูใช้ปืนกูบอกแล้ว ควย in the hole เฮียใครชื่อควย in the hole เนี่ยตรงนี้เห็นไหมควย in the hole ตรงชั้นล่างนะครับลองอย่าง เฮ้ยอะไรมึงไอ้สัตว์ headshot ไปครับ อะไรมึงเออเดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อน ไม่ได้ครับเป็นต้องเป็นปืนเอาเป็นนี่ดิ อืมนี่ครับ เอ็ม พี ไฟว์ หรือ เอ็ม พี ห้า นั่นเอง เออโอ้โหกูยังไม่ทันโชว์ปืนประสิทธิภาพปืนกูเลยสัตว์ มาแล้วตายเนี่ยเฮีย ยังไม่ทันโชว์ประสิทธิภาพปืนนะครับมาได้โชว์ครับตอนนี้ เออ เหมือนเดิมไอ้สัตว์ เหมือนมันไปเขาค่ายมึงอือหือเออเหมือนเดิม มาเดี๋ยวกูได้โชว์ประสิทธิภาพปืนกูแน่สัตว์โชว์ได้โชว์รับได้โชว์รับ โอ้โหเยอะชิบหายไอ้เหี้ย หืมปืน random อืมอืมอืมลูกซองครับลูกซอง โมแจงโมแจงโอ้โหแม่งเอ้ยเฮดิเกิลโชว์แม่งเลยสเกล โอ้ sniper สักครั้งนะครับ แม่งเล่นไงวะ sniper กูเล่นไม่เป็น นะครับ แม่งจำมาจากบีเอฟเฮ้ย เดี๋ยว sniper กูจำมาจากพีบีนะครับกด Q สองครั้ง นะครับพีบีกูเล่นไม่เก่งด้วย เอาแน่เอานอน เออ เปลี่ยนปืนไม่ดีกว่าครับปืนนี้ไม่เฟี้ยวเงาะเลย ไม่เฟี้ยวเลย รู้เลยรู้เลย เดี๋ยวเดี๋ยว เทปนี้โอ้ เป็นบ้าเลยครับ เป็นด้อยเหรอ ร้อยครับ ขอแล้วขอสองมึง ควย in Thailand ควย in the hole ไอ้เหี้ยกูหาเอ้ย headshot ครับพี่น้อง โหทำได้ไงวะเนี่ย กูทำได้ไงวะเนี่ย headshot แม่งเลยเวลา รับทานอาหารมานานแล้วตอนนี้ เดี๋ยวแม่งตุยหลังอีก ต้องมองหน้ามองหลังนี่นะครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวหาปืนก่อนมึง มึงโดนมึงโดนแน่สัตว์เดี๋ยวมึงโดนนะครับ จัดหนักจัดหนักมึงไม่ต้อง อะไรเออแม่งใช้ปืน ปืนเดียวกูนะมึง นั่นครับโดนปืนเดียวเจ้าของปืนมาทวงคืนแล้วมันไง เดี๋ยว เอ๊ะช็อตมันไม่ใช่ของกูนี่หว่าไอ้เหี้ยเออ you have been อะไรเนี่ยไม่รู้ครับอ้าว จู่ๆผมมาอยู่กูเอ้ย <laughs> จู่ๆผมมาอยู่เอออะไรวะ ตำรวจใช่ไหมครับ นะตำรวจครับตำรวจตำรวจครับโจก็โจรครับอดีตเพื่อนคิวนะครับคิวหมดบอกแล้วคิวหมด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  เทว่าเทว่าเทเออ จู่ผมมาอยู่โจรครับเอ้ยจู่ผมมาอยู่ตำรวจครับไม่รู้เป็นทำไมเหมือนกันนะครับ มา ตำรวจตำรวจครับเราไม่แคร์สื่อนะครับไม่แคร์สื่อ เดี๋ยวกูบู๊เลยสัตว์หมาบู๊เลย สายสเต็งไปมึง เฮียเจ็บคอช่วงนี้ไม่ค่อยสบายครับช่วงนี้หน้าหนาวหรือเปล่าวะ มามา โจรแม่งหายหัวหายตูดหายแหกไหนไม่รู้ นั่นโดนสอยเอ้ยโจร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 มึง อืม headshot ครับสลัดผัก สลัดไอ้เหี้ยเยอะใช่ไหม what the fuck เอาระเบิดกูหมดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงเยอะมึง เยอะมึงเยอะมึงเก็บสองใช่หรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ยแม่งไม่แย่งกูคิวไอ้สัตว์ what the fuck แดกซะมึง อือหืออือหืออะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงเอ้าโดนแม่งดอยครับเป็นด้อยดอยดอย เอาไอ้ที่นี่มึงโชว์เดี่ยวครับ สมัยนี้เขาเล่นพวกกันแล้วไม่โชว์เดี่ยวแล้วครับเด็กช่าง ล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กช่างแม่งดูเดี๋ยวแม่งเคืองครับ ผมล้อเล่นนะครับ เฮ้ยแม่งแม่งแม่งครับ ใครยิงกูจังเลย ไอสัตว์มาคิดมึงอยู่ในสลัมสมรภูมิไอดีหรือไง มึงมึงเดี๋ยวอะไรมึงอะไรมึงอืมเดี๋ยวกูเก็บสองสองทีลูดครับลูดสองทีลูดสองที โชว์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 เฮ้ยโดนหลอยเลยกู มาตอนนี้ คะแนนเราเริ่มจะตาม ติดตูดขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยว เฮ้ยมาเนี่ย เอ้าพวกกู ทำไปได้สัตว์ อีกทีแม่งนางนางซุ่มครับ sniper เอ ดับเบิลยู พี เอ ดับเบิลยู โอ อะไรวะ No Steam อือหือแม่งสองไอ้เหี้ยมันขึ้นไปได้ไงเนี่ย อือหือสัตว์อยากรู้ โอเคมามา มึงโชคร้ายไปไหมที่กูมาเจอกูเนี่ยมึงโชคร้ายไปไหมที่มึงมาเจอกูอืมอืม กูทำตรงไอ้สัตว์ ใจมะใจมะมึงใจมะใจมาเจอตัวตัวเฮ้ยอะไรใครวะ เฮ้ยมาแล้วครับใจมะใจมะอืมช็อตแม่งเบย ไอ้เหี้ยใครยิงกู เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้รู้เลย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 มึง ตัด เนวัดดาวนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาเฮ้ยทางนี้ดีกว่าลืมไปว่าเราเป็นตำรวจไอ้เหี้ย มารู้เลยเออ โอเคก็นะครับ มามามา รู้เลย รู้เลยเออรู้รู้รู้โอ้โหแม่งโอ้โห ระเบิดไอ้เหี้ยตายอย่างเครียด รู้เลยรู้แหละ โอ้ยสัตว์ไอ้เกรียนไอ้หัวกล้วย ไอ้หัวกล้วยไม่ได้ไทยมึงมึงมึง ดับครับดับอนาถไอ้เหี้ยมึงมีพวกมาด้วยครับไอ้สัตว์ บอกแล้วว่าว่าอย่ามาสองครับ คนเดียวมันอันตรายอันตรายโอ้โห เหี้ย มึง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  อืมโอเคครับก็จบเทปนี้นะครับเนื่องจาก กูกูขี้เกียจเล่นนะครับเจอกันครับเจอเทปต่อไปครับ นะโชคดีครับชาวเกมเมอร์ไอ้เฮ้ยบอกว่าอย่ามาคนเดียวไงขอสอง <coughs> ไปแล้วไปแล้วขอสองเออไปแล้ว เอาแล้วกูย้ายอยู่โจรได้ไงวะเนี่ย